มาดูที่ชาร์จแบตเตอรี่ลิเธียม liitokala นะครับ กล่องนะครับ ก็จะมีที่ชาร์จสี่ช่องพร้อมสาย ยู เอส บี มาให้นะครับ นี่มาดูฟังก์ชันนะครับ ครับ ก็จะมีแถบสถานะบอกครับว่าชาร์จได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็มีระดับของแรงดันไฟฟ้าบอกครับแต่ละช่วง ถ้าเป็น lithium ion ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้ สามจุดแปดห้า โวลต์ ครับ ถ้าเกิด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะอยู่ที่ สามจุดเจ็ด โวลต์ แล้วก็มีโหมดให้เลือกครับผม ว่าจะชาร์จที่ ห้าร้อย มิลลิแอมป์ เจ็ดร้อย มิลลิแอมป์ หนึ่งพัน มิลลิแอมป์ หรือ สองพัน มิลลิแอมป์ มีช่องใส่ถ่านครับ สามารถปรับได้ใส่ได้ง่ายนะครับ ใส่ถ่านได้ง่าย มีช่อง Input คือจ่ายไฟได้ ห้า โวลต์ สอง แอมป์ สำหรับชาร์จนะครับ เป็นช่อง Micro ยู เอส บี ครับ และช่อง ยู เอส บี เป็น Output นะครับ ห้า โวลต์ ครับ สามารถจ่ายไฟไปใช้งานได้ ห้า โวลต์ ครับ เทียบกับถ่านลิเธียม หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ดูนะครับ นี่เป็นถ่าน lithium ion หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ครับ ครับ ใส่แล้วก็จะมีช่องมีเล้งเหลืออยู่นะครับ อันนี้เดี๋ยวมาลองชาร์จดูนะครับ ครับผมจะใช้อะแดปเตอร์ output อยู่ที่ ห้า โวลต์ สอง แอมป์ นะครับ จ่ายกระแสได้ สอง แอมป์ ครับ ตามสเปคศูนย์สูบชาร์จแบตเตอรี่กำหนดครับผม คือ สอง แอมป์ ผมเปิดไฟชาร์จแล้วนะครับ ตอนนี้ใส่ถ่านไปก้อนเดียวครับ แถบสถานะก็จะบอกว่าตอนนี้ถ่านก้อนนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กำลังชาร์จให้เต็มให้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ครับ ถ้าเกิดมีช่องก้อนเดียวเราสามารถเลือกโหมดได้นะครับ โดยกดค้างครับผม ก็จะเปลี่ยนการชาร์จไปที่ เจ็ดร้อย มิลลิแอมป์ ก็จะสามารถชาร์จได้เร็วกว่านี้ขึ้น กดค้างอีกครั้งนะครับ กดค้างอีกครั้งก็จะขึ้นไปที่ หนึ่งพัน มิลลิแอมป์ก็คือจะใช้กระแสในการชาร์จ ที่ หนึ่งพัน มิลลิแอมป์ กดค้างอีกครั้งนะครับ ครับ ก็จะใช้โหมด สองพัน มิลลิแอมป์ในการชาร์จ หรือ สอง แอมป์ อันนี้ก็จะเป็น กระแสสูงสุด นะครับ ตามที่ตามอะแดปเตอร์ครับที่เราใช้ แล้วก็ตามสเปคของเครื่องนี้นะครับ คือ กระแสสูงสุด สอง แอมป์ ครับ อันนี้ก็คือเราใช้กระแสสูงสุด สอง แอมป์ในการชาร์จถ่านก้อนหนึ่ง สมมุติผมใส่ถ่านเข้าไปเพิ่ม ผมจะใส่ถ่านเข้าไปเพิ่มอีกก้อนหนึ่งนะครับ ดูคู่บวกคู่ลบนะครับ ครับ สังเกตกระแสจะ ปรับลงมาเหลือ หนึ่ง หนึ่ง แอมป์นะครับ หมายความว่า มันไม่สา เครื่องไม่สามารถจะจ่ายกระแส สอง แอมป์ได้สำหรับถ่าน สอง ก้อนนะครับผม นี่ครับ เราเปลี่ยนเป็น เจ็ดร้อย เมื่อใส่ถ่านไปสองก้อนครับ โหมดก็จะกำหนดได้แค่ หนึ่ง แอมป์นะครับผม หรือ หนึ่งพัน มิลลิแอมป์ นี่นะครับผม ถ้าเกิด เราผมจะ เลือกไปที่ สอง แอมป์ เครื่องจะไม่ยอมนะครับ ก็จะเด้งลงมาเหลือ ห้าร้อย แอมป์ ครับผม เพราะว่าอะแดปเตอร์ตัวนี้ จะจ่ายกระแส สอง แอมป์ ก็เท่ากับว่า จะใช้คนละแอมป์ในการชาร์จครับ ก็จะแบ่งกันชาร์จก้อนนี้ หนึ่ง แอมป์ ก้อนนี้ หนึ่ง แอมป์ ครับผม จะเลื่อนเป็น เจ็ดร้อย เจ็ดร้อย ถ้าเกิดเลือกเป็น เจ็ดร้อย ก็จะได้ ครับผม ก็จะกับว่าจะใช้ก้อนละ หนึ่งจุด ครับ เนี่ยครับ ถ้าเกิดเป็น หนึ่งพัน จะได้ ถ้าเกิดกดค้างอีกทีหนึ่งไป สองพัน จะไม่ได้ครับ จะเด้งมาที่ ห้าร้อย ครับผม อันนี้ผมใส่ไป สามก้อนนะครับ ครับผม ครับพอเลือกโหมดก็สามารถเลือกโหมดไปที่ เจ็ดร้อย มิลลิแอมป์ได้ครับผม ก็คือใช้กระแสประมาณ หกร้อย กว่าๆครับ ก็คือ สองพัน มิลลิแอมป์หารสาม ครับผม ก็สามารถ ชาร์จในโหมด เจ็ดร้อย มิลลิแอมป์ได้ ผมลองเปลี่ยนโหมดอีกทีหนึ่ง ครับ จะไม่ยอมไป หนึ่งพัน เห็นไหมครับ เพราะว่าเขามองว่า ถ่านมันมีเกินครับผม ก็จะอยู่ที่ ห้าร้อย ลองใส่ถ่านครบเลยครับ เป็นสี่ก้อน ครับผม อันนี้เครื่องก็จะชาร์จในโหมด ห้าร้อย มิลลิแอมป์ ครับผม หรือ ศูนย์จุดห้า แอมป์ต่อก้อน ครับผม ก็จะใช้เวลาชาร์จนาน นานขึ้นนะครับ สังเกตพอผมจะเปลี่ยนโหมด กดค้างนะครับ ก็จะไม่ ก็จะไม่ยอม ก็จะไม่ไปนะครับ เพราะ เพราะระบบเครื่องจะเซตล็อกไว้ครับผม ถ้าเกิดเจอถ่านสี่ก้อน ก็จะต้องชาร์จในโหมด ห้าร้อย มิลลิแอมป์ครับผม ก็คือ สองพัน หารสี่ ครับ ช่อง output เราก็สามารถ นำไปชาร์จ นำไป ชาร์จอุปกรณ์ได้นะครับ โดยจะจ่ายไฟที่ ห้า โวลต์ กระแสอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดเก้า หรือประมาณ หนึ่ง แอมป์